เกต้องกายมาโอ้โหโผล่มาเลยโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห สวัสดีครับพ่ออิน
แม่แอน
อ่าเราก็ยังอยู่กันที่เมืองยะโฮร์บาห์รูประเทศ
ประเทศมาเลเซียค่ะ และถ้าคลิปที่แล้วใครจำได้เราพาไปเที่ยว
เออ
Hello Sanrio Hello Kitty Town นะคะ
อ่าวันนี้เราจะเป็นคลิปต่อเนื่องนะคะอยู่ที่อะไรคะโทมัสอะไรคะ
ทา
Thomas Town
วค่ะ
มีอะไรสนุกสนุกเยอะเลยตามไปดูกันดีกว่าไป
ในโซนของ Thomas Town นะคะ ก็จะมีหลาย character เลยนั่นก็คือมีแองเจลิน่าเบลิน่านะคะ มีบ๊อบเดอะบิลเดอร์มีพิงกุแล้วก็มีบาร์นี่ด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่า
เรามาบ้านบานนี่กันดีกว่านะเกสกายไปเล่นบ้านบานนี่กันดีกว่า ตรงนี้เป็นเขาวงกตบานนี่นะซึ่งเดี๋ยวเราต้องหาทางออกดูที่เด็กๆจะทำได้ไหมตามไปดูเลย
ต้องคลานด้วยเหรอ
โอ้โห
นะ เราจะต้อง
ได้ไหม เนี่ยตามน้องเกสน้องกายมาโอ้โหโผล่มาแล้วฮะโผล่แล้วค่ะอ่าไปเลยได้ไหม
ช่วยเลย
หลงทางไหมฮะ <laughs> อุ้ย
นี่นี่
เอาไปยังไงต่อฮะไปยังไงต่อฮะ
นี้
ไปทางไหนฮะ <laughs>
กายเดินได้แล้ว
โอ้ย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  โอ้ยโอ้
มากเลย
โอ้โอ้มีสไลด์โอ้มีสไลด์ค่ะ
ไม่ใช่แล้ว
เอายังไง
เขาให้ขึ้นไปข้างบน
อ๋อโอ้โอ้โหโอ้โหโอ้มีสไลเดอร์ค่ะโอ้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตามไปดูนะ สไลด์ลงมาเลยโอ้ย
มากเลย
อ่า ดูกายนี่กายเล่นอะไรครับ อุ้ย
นี่เขาให้เล่นแบบ
ทำไงฮะจับคู่ปิดก่อนใช่ไหมต้องปิดให้หมดก่อน เอา
ทำไมคุณไปดูแล้ว
ไปไหนเอาอยู่นี่ถ่ายรูปเลยมา มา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 ถ่ายรูปถ่ายรูปค่ะ ตีตัวสูงกันดีกว่า ตีตัวสูงกันดีกว่า อ่ะพร้อม มาแล้วนะเอาช่วยกันตีเหรอ มาแล้วตีอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตีพวกมองก่อน มองก่อน ไม่ไม่ทันแล้วเนี่ย เอ้า มีอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า พร้อม โอ้โห ชนะ มาแล้วอ่ะ โอ้เตะโอ้โห ถ้วยก็ลง
มาม่าเป็นไรคะ ปวดหัว แพ้แพ้ถ้วยหมุน เมื่อกี้เล่นพี่คิตตี้มาโดนบังคับขึ้นถ้วยหมุนขึ้นกับน้องเกดนี่แบบแย่มาก
หนึ่งสองสามโอ้โห
ลื่นมากเลย กายมันลื่นมากเลยอ่ะมอมมี่ดูไหมกาย กายดูนะ เออ ไปเลย เหนื่อยแล้วก็
ดูดิ ไปสระผมมาปะเนี่ย ชอบอะไรชอบอะไรมากที่สุด
ชอบชอบดูเกม
ชอบดูเกมเกสชอบ Bob the Builder ใช่ไหมโอ้โหมาชอบอะไรคะ
มามา
มามาเวียนหัวจากเมื่อกี้อยู่
มามาเกลียดคิตตี้ที่สุด
เอาเกมตี้อ่ะใครอยากมาสนุกแบบนี้นะคะก็มาได้ที่ไหนคะ
เมืองยะโฮร์บารูค่ะ สวรรค์ของเด็กๆเลย
โอเค Thomas Town นะคะวันนี้บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย ถ้าเป็นเพื่อนคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย